สวัสดีค่ะมาพบกับมีนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีนก็จะไปออกทริปนะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็คือที่ภูเรือนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมีนก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ ก็จะมีแฟนมีนไปด้วย ซึ่งครั้งนี้นะคะก็จะเป็นครั้งที่เรานะคะจะเอารถไปคนละคัน โดยเราจะใช้รถคันนี้เลยค่ะ โดยรถที่เราจะเอาไปวันนี้นะคะ ก็เป็นรถ XADV 750 นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีนก็ได้ลองขับมาแล้วประมาณ 2-3 วันนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงสำหรับผู้หญิงนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีนได้ลองขับแล้วสนุกมากๆเลยวันนี้ก็เลยจะลองออกทริปที่ไกลจากบ้านนิดนึงก็คือที่ภูเรือนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการเตรียมตัวที่จะไปออกทริปนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมตัวไปออกทริปนะคะ กันหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีถุงมือนะคะ ถุงมือนี้จะไม่ธรรมดานะคะ จะต้องเป็นถุงมือที่ใส่ขับรถนะคะ นี่ป้องกันได้ด้วยเวลาล้มนะคะ แล้วก็มีเสื้อกาดนะคะ ตัวนี้ ป้องกันตรงนี้ได้ด้วยตรงไหล่นะคะ ข้างหลัง ตรงไหล่นี่ แล้วก็ตรงแขนตรงนี้นะคะ จะแข็งมากๆเลย เสื้อกาดตัวนี้ก็สำคัญนะคะ แล้วก็หมวกของเรานะคะ หมวกคู่ใจของเราที่มีนใช้มานานมากเลย ตัวนี้ใส่สบายมากๆนะคะ แล้วก็มีหูฟังบลูทูธนะคะ เอาไว้ใช้คุยกับแฟนนะคะ เวลาออกทริป แล้วก็ขาตั้งกล้อง นะคะ แล้วกระเป๋า แล้วก็มีนี่ที่สำคัญเลยหน้ากากอนามัยนั่นเองค่ะ สำหรับกางเกงนะคะ มีนจะใส่เป็นกางเกงธรรมดาก่อน แล้วก็เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ควรจะใส่กางเกงกาดนะคะ แล้วก็รองเท้ากาดด้วย แต่ว่าตอนนี้คือสั่งมาอยู่นะคะ ยังไม่มาถึง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านกาแฟลับนะคะ ที่คนท้องถิ่นนะคะเขาพามีนะคะกับแฟนขึ้นมานะคะ อยู่ที่ภูเรือนี่แหละ แต่ว่าเป็นร้านกาแฟท้องถิ่นที่ น้อยมากที่จะมีคนรู้จักนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวแทบจะไม่รู้จักเลย ก็คือใครที่เป็นสายดริปกาแฟนะคะ หรือว่าชอบแบบเป็นแบบ local นะคะ กาแฟที่นี่นะคะ แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าวิวสวยมากๆเลย ซึ่งเส้นทางนะคะที่เรา ขึ้นมาเนี่ย เราเอารถกระบะขึ้นมานะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนะคะ มันเป็นทางที่เขาทำคอนกรีตดีอยู่ค่ะ
ตรงนั้นภูผักไดที่เป็นที่ที่คิดกันนั่นตรงนี้เราอยู่นี่คือภูข้าง
ข้าง
ใช่
ข้าง สวยครับสวย
ก็จะเห็นวัดป่าห้วยนาค
อ๋อวัดป่าห้วยลาดอยู่ตรงนั้น แล้วที่มียักษ์มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับอยู่ตรงนั้น
ใช่ ใช่
เออมันค่อยๆรินลงมาเห็นป่ะ โอ้โห
ใช่แต่ต้องใช้แรงเยอะมากเลย
โมบายโมบาย
เบา
แค่เนียนมากเลยครับตอนนี้
เนียนเลยเนียนกริบ อยู่ เราจะกริบนะ โอ้ ไม่รู้เรื่องเลย